สวัสดีครับ bank honda นะครับเดี๋ยววันนี้แบงค์เหมือนเดิมครับจะพาลูกค้ามาดูรถคันที่แบงค์เตรียมกำลังจะส่งมอบนะครับคันนี้จะขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับขึ้นรถสไลด์เย็นนี้ไปส่งพรุ่งนี้เช้า คันที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงหน้านะครับจะเป็น Honda Civic นะครับรุ่น e:Hev EL Plus หรือว่า EL บวกราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 199,000 บาท ถ้าเป็นสีดำคริสตัลมุกแบบนี้จะมีค่าสีเพิ่มเข้าไปในราคารถอีก 8,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีขาวมุกจะเพิ่มเข้าไปอีก 12,000 บาทเดี๋ยวแบงค์จะพาลูกค้ามาดูนะครับว่าคันนี้แบงค์แถมอุปกรณ์ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง แล้วก็เดิมๆจากโรงงานเนี่ยเขามีอุปกรณ์มาตรฐานอะไรมาแล้วบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยด้านหน้านะครับ ไฟตัวไฟจะเป็นไฟแบบ Full LED ทั้งหมดนะครับ ไฟส่องสว่างปกติในไฟต่ำจะเป็นออก 2 ช่องนี้ ส่วนช่องตรงกลาง จะเป็นในตัวของไฟสูงนะครับ ไฟ Daylight ก็จะเป็น LED ไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะเป็น LED แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ minor change มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จำหน่ายอยู่ปัจจุบันนี้ ถ้าลูกค้าสังเกตจะเห็นว่าชุดกันชนหน้าทั้งหมดจะเปลี่ยนไป มันจะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ จะไม่มีบล็อกกลมๆไฟตัดหมอกเหมือนตัวเดิมแล้ว แต่จะเป็นแบบช่องแบบนี้ให้ แต่ลูกค้าสามารถติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะครับ มันจะทำให้หน้าดูเฉี่ยวขึ้นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับกับตัวเดิม แล้วก็คันนี้แบงค์ติดตั้งเป็นสเกิร์ต Modulo ของแท้จาก Honda ให้รอบคันนะครับ ชิ้นงานของ Modulo เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ชิ้นงานนะครับ ด้านหน้าจะมี 2 ฝั่ง ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา 1 ชิ้นงานจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็รุ่น e:Hev EL Plus นะครับ จะมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วทั้งหมดรอบคันนะครับ ก็คือด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุด ด้านหน้า 4 จุดมีตรงไหนบ้างนะครับ ก็คือ ตรงนี้ 1 จุด 1 2 แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น 4 นะครับ อยู่ตำแหน่งเดียวกันแต่แค่คนละฝั่ง นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ จะมีคำว่า Modulo เป็นชุดสเกิร์ตแบบนี้นะครับ โลโก้ของ Honda ถ้าเกิดเป็นรุ่น e:Hev นะครับ สังเกตง่ายๆจะตรงกรอบตรงนี้จะเป็นสีฟ้า นะครับ ล้อนะครับจะได้เป็นล้อแม็กลายนี้นะครับ เป็นสี เทาแล้วก็ปัดเงานะครับ เป็นขอบ 17 นิ้ว ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับ ตัวนี้เลยครับ Honda Lane Boss กล้องส่องมุมอับด้านข้างนะครับ ส่วนชิ้นงานสเกิร์ตด้านข้างนะครับ จะเป็นชิ้นงานยาวทางด้านเลย แล้วก็จะมีโลโก้ Modulo ตรงนี้ให้ลูกค้านะครับ อุปกรณ์ตกแต่ง Modulo ของแท้นะครับ ลูกค้าสามารถเคลมได้ทุก Honda ทุกศูนย์นะครับ ติดตั้งโดยช่างศูนย์ของ Honda ที่อบรมจาก Honda โดยตรงนะครับ มือจับประตูด้านข้างนะครับ ด้านข้างที่ขนานกับตัวรถจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมด แต่ด้านบนจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ มือจับประตูจะเป็นเหมือนกัน คิ้วกันสาดนะครับแบงค์จะติดตั้งให้ตรงรุ่นเพราะว่าโดยเดิมของรถนะครับ คันนี้ตรงขอบกระจกเขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้ แบงค์ติดคิ้วกันสาดให้ตรงรุ่นก็จะเป็นขอบโครเมียมเหมือนกัน มันจะเข้ากันกับรถพอดีนะครับ มันจะต่อมาจาก ตรงโครเมียมด้านหลังประตูตรงนี้เลย นะครับ เสาอากาศครีบฉลามเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ คันนี้แบงค์ติดตั้งเพิ่มให้เพิ่มเติมจะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังเป็นแบบ ducktail คือเป็นของ RS เลยนะครับ เป็นอุปกรณ์แท้เหมือนกันนะครับ ทรงเดียวกันกับรุ่น RS เลยนะครับ ส่วนสเกิร์ต Modulo ด้านหลังจะมี 2 ชิ้นนะครับ ก็จะมีโลโก้ Modulo เหมือนกัน ฝั่งนี้จะเป็น 1 ชิ้น แล้วก็ฝั่งอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอีก 1 ชิ้น ส่วนนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหลังนะครับ 1 2 3 4 ฝาท้ายนะครับของ Honda Civic จะเป็นแบบโช้คสปริงนะครับ เวลาลูกค้าเปิดก็คือเขาจะเปิด เด้งให้เองแบบนี้ นะครับ แต่เวลาปิดลูกค้าจะต้องใช้มือออกแรงปิดลงมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ใช่ไฟฟ้า เบาะหลังสามารถดึงสลักตรงนี้แล้วก็พับเบาะได้นะครับสำหรับลูกค้าที่เผื่อจะขนของที่เป็นกล่องชิ้นยาวๆ สามารถสอดเข้าไปจากใต้ตรงเบาะตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่จะเป็นถาดท้าย ตรงรุ่นนะครับ ร่ม ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ตัวม่านบังแดดหน้ารถนะครับ สำหรับรุ่น e:Hev ทุกรุ่นของ Honda นะครับ จะไม่มียางอะไหล่นะ แต่ว่าจะมีชุดซ่อมยางให้ นะครับ ชุดซ่อมยางจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ปิดฝาท้าย แล้วก็กล้องมองหลังจะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ โลโก้แล้วก็สัญลักษณ์ตัว e:Hev จะอยู่ด้านขวามือนะครับ สีดำสวยนะครับ ลูกค้า แล้วก็คันนี้แบงค์ เพิ่มเติมตัวของตัวปลอกท่อไอเสียด้วย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแบงค์พามาดูด้านใน ด้านในแผงประตูด้านข้าง แล้วก็ภายในทั้งรถทั้งหมดนะครับ จะเป็นโทนสีดำ มันจะทำให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แผงประตูมือจับประตูจะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำแบบสีดำเงา piano black นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระจกออโต้คู่หน้านะครับ ควบคุมจากคนขับได้เลย 2 บานหลังควบคุมไฟฟ้านะครับ ล็อกกระจก แล้วก็ล็อกรถ ปุ่มปรับกระจกตรงนี้สามารถพับไฟฟ้าได้ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้เลยนะครับ คิ้วบันไดนะครับ เป็นคิ้วบันไดสแตนเลส คันนี้แบงค์ติดตั้งตัวไฟส่องสว่างเท้าให้ด้วยตรงรุ่นนะครับ เป็นของแท้แต่ว่าไฟเขาจะเป็นสีขาว พอดีข้างนอกมันสว่างอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แป้นวางเท้าสปอร์ตนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ อันนี้จะเป็นปุ่มเสียงสัญญาณที่จะเหมือนกับว่าเวลาที่รถเข้าอยู่ในตัวโหมดของ e:Hev หรือว่าไฮบริดนะครับ อย่างตอนนี้รถอยู่ในโหมดของมอเตอร์ไฟฟ้าทุกอย่างมันจะเงียบหมดเลย เวลาเราขับไปในที่ชุมชนคนเยอะๆมันจะเงียบมาก ตรงนี้จะเป็นเสียงสังเคราะห์ เพื่อทำให้รู้ว่าคนเดินถนนเขาจะได้ยินเสียงสังเคราะห์จากเครื่องยนต์ตรงนี้ครับ เป็นเสียงสังเคราะห์ให้รู้ว่าโอเคมีรถมานะ จะได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มการควบคุมการทรงตัวของรถ แบงค์ไม่แนะนำให้ปิดนะครับ ให้เปิดไว้ให้เขาทำงานอัตโนมัติแบบนี้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไปล้างรถที่คาแคร์แล้วรู้สึกว่า ปุ่มตรงเนี้ย น้องๆที่ล้างรถอาจจะเช็ดแล้วมือไปโดน สังเกตง่ายๆก็คือ มันจะขึ้นไฟสีส้มตรงนี้แล้วขึ้นว่า off ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ กดตรงนี้ซ้ำไว้ประมาณ3วิ เห็นไหมครับ หายไปแล้วเขากลับมาทำงานตามปกติแล้วนะครับ ตัวภายในนะครับที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับพวงมาลัยจะหุ้มหนังสีดำเป็นดำๆสีเทาๆนะครับมันจะไม่ได้ดำสนิทแล้วก็จะเดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้นะครับพวงมาลัยจะเป็น multifunction ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับตัว Entertainment เกี่ยวกับวิทยุทั้งหมดรวมถึงหน้าจอคู่มือเครื่องมือตรงนี้นะครับฟังก์ชันตรงนี้ด้านฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับส่วนด้านขวาจะเป็นการควบคุมในเรื่องของระบบความปลอดภัยบางระบบและรวมถึงตัว Cruise Control อัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับไฟหน้าจะเป็นไฟออโต้นะครับจะมีคำว่าออโต้อยู่ตรงนี้นะครับส่วนที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบออโต้เหมือนกัน หน้าจอจะเป็นดิจิตอลแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ฝั่งด้านนี้จะแสดงในเรื่องของความเร็วนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องระดับน้ำมันในถัง อันเนี้ย แสดงตัวว่าเราขับรถไปแล้วกี่กิโลนะครับเวลาลูกค้าสตาร์ทรถนะครับเรารู้สึกว่าทำไมมันเงียบ มันเดินทางได้หรือยังมันขับออกไปได้หรือยังสังเกตง่ายครับเป็นรูปรถสีเขียว อันนี้ก็คือรถสตาร์ทแล้วนะครับลูกค้าสามารถขับไปทำงานขับไปนอกบ้านได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าลูกค้าต้องการตั้งค่านะครับว่าหน้าจอต้องการให้เป็นอะไรมากดรูปบ้านตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกฟังก์ชันตรงนี้ได้เลย อันนี้โทรศัพท์อันนี้จะเป็น Navigator นะครับตัว Driver Attention ก็คือตัวนี้เนี่ย มันจะช่วยแจ้งเตือนเหมือนกับช่วยเราในเรื่องการขับรถนะครับเวลาลูกค้าเดินทางไกลๆเขาจะขึ้นโชว์เป็น แก้วกาแฟ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบก็คือช่วยเตือนว่าโอเคพักรถดื่มกาแฟแล้วค่อยเดินทางต่อเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ในเรื่องของตัว Safety Belt นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของตัวเบาะเวลาเราลงจากรถนะครับเขาจะมีสัญลักษณ์เดี๋ยวเวลาลงจากรถมันจะชี้ให้ดูอีกทีนึง ระบบควบคุมความปลอดภัยบางระบบลูกค้าสามารถเข้ามาปิดได้นะครับก็คือเลื่อนเข้ามาตรงที่คำว่า Safety Support ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไป อันนี้ครับจะเป็นเตือนออกนอกเลนนะครับลูกค้ากดเข้าไปถ้าเกิดไม่ชอบระบบนี้ เนี่ยครับ กดปิด กดเข้าไปเพื่อติ๊กถูกให้ออกแบบนี้นะครับเขาก็จะเตือนอันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ ถ้าเราไม่ชอบเรารำคาญเสียงก็กดปิดได้เลย กดออกก็คือกดมาที่ลูกศร back กลับแบบนี้นะครับ ออกมาข้างนอกเมนูตรงนั้นก็กดรูปบ้านซ้ำอีกครั้งนะครับก็จะออกมาสู่โหมดข้างนอกลูกค้าสามารถตั้งค่าได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวว่าเนี่ยครับ แบตเตอรี่กำลังชาร์จเข้ามา เครื่องยนต์กำลังพยายามปั่นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ไฟเข้ามาในตัวแบตเตอรี่รถนะครับ อันนี้ก็คือระดับน้ำมันในถังว่าเราจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรเอเวอเรสต์ตอนนี้เราขับมาเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ลูกค้าสามารถตั้งค่าได้เลยว่าต้องการให้หน้าจอครับโชว์เกี่ยวกับอะไรอันนี้ก็จะบอกว่าเราเนี่ย สตาร์ทรถยนต์ คันนี้มากี่นาทีแล้วนะครับเขาจะแจ้งเตือนหมดทุกอย่างเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องของตัววิทยุนะครับ ตอนนี้แบงค์ปิดไว้อยู่ แล้วก็จอวิทยุตัวนี้นะครับ สามารถรองรับในเรื่องของตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้นะครับ มี Google Assistant ด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าจะดูในเรื่องของตัวระบบส่งกำลังได้ ตอนนี้เครื่องยนต์เขาพยายามปั่นไฟเข้ามาอยู่เนี่ยพอทุกคนอย่างเงียบ ตอนนี้เขาใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เป็นหลัก นะครับ กด back ออกมาดูว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะครับ มีการตั้งค่ารถยนต์นะครับ การตั้งค่ารถยนต์เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ ตั้งค่ามาตรวัดตรงนี้นะครับ กุญแจ การตั้งค่าประตู การตั้งค่าไฟต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถต่อบลูทูธได้ หรือว่าเชื่อมต่อในเรื่องของตัว Android Auto หรือ Apple CarPlay ได้นะครับ Air จะเป็น Air Auto นะครับ แต่ว่าตรงนี้ลูกค้าสามารถกด Auto ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะปรับระดับแรงลมให้ ไล่ฟ้าด้านหน้า ไล่ฟ้าด้านหลัง ถ้าลูกค้ารู้สึกว่ามันร้อน กด Max Cool ได้เลยนะครับ เวลาไปจอดรถตากแดด สามารถกด Max Cool ตรงนี้เพื่อให้ มันเย็นได้ทันใจนะครับ มีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์แบบตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตัว Wireless Charger นะครับ ตรงกลางจะมีช่องวางแก้วให้ 2 ช่องนะครับ เกียร์ หัวเกียร์จะหุ้มด้วยถุงหนังแบบนี้ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีขาว ตรงนี้จะเป็นสีดำเงา Piano Black นะครับ แบงค์จะแนะนำลูกค้าที่ได้รถใหม่ไปแล้วนะครับ แกะพวกสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดไว้นานๆ แล้วเราจอดตากแดดบ้างอะไรบ้างอากาศมันร้อน แผ่นตรงนี้ครับ มันจะติดไปกับตัวสีดำตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ auto brake hold การขับขี่ลูกค้าสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับ จะมี Individual Mode นะครับ แล้วก็ Sport Mode Normal Mode แล้วก็ Econ Mode นะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะครับ อันนี้เขาจะบอกว่าตอนนี้เราใช้ EV อยู่ก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เวลาแบงค์ตั้งค่าให้เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้บ่าย2โมง56นาที เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้นะครับ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ คนขับแล้วก็ ข้างๆคนขับ ฝั่งด้านข้างคนขับลูกค้าจะสามารถล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้ จะมีปุ่มควบคุมให้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ กระจกออโต้บานหน้า ตรงนี้จะเหมือน Kevlar นะครับ ลายจะคล้ายๆ แต่ว่าไม่ใช่นะ ตรงนี้จะบุด้วยหนัง จะเป็นแบบ soft touch เวลาลูกค้าเอาข้อศอกไปวาง มันจะทำให้ไม่เจ็บนะครับ เพราะตรงนี้มันจะเป็นบุนุ่มมา อันนี้จะเป็นสีดำ Piano Black นะครับ แต่ว่ายังไม่มีไฟ ambient light เหมือนตัว RS นะครับ มือจับประตูเป็นสีเงิน คอนโซลจะเป็นสีดำเงาแบบนี้ เรียบแล้วก็หรูนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่บดบังสายตา แบบนี้นะ ส่วนด้านหลังนะครับจะมีแอร์ตอนหลังให้ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่อง เบาะผู้โดยสารด้านหลังจะมีพนักเท้าแขน แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำให้ 2 ช่องนะครับ เบาะหลังเวลาลูกค้าดึงสลักจากด้านหลังแล้วนะครับ มาดันออกตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อพับเบาะเข้ามานะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจออกรถยนต์ Honda ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่อยากออกรถกับแบงค์ติดต่อหาแบงค์ได้เลยเดี๋ยวแบงค์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็สำหรับ Honda Civic ทุกรุ่นตอนนี้นะครับจะมีจำหน่ายอยู่ก็คือ e:Hev EL+ แล้วก็ RS มีรถพร้อมส่งมอบเกือบครบทุกสีนะครับยกเว้นสีพิเศษก็คือสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินอันนั้นจะต้องรอนานหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวสีเทาสีดำสีเงินรถมีพร้อมส่งมอบนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่นอกพื้นที่นะครับเรามีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกมารับเหมือนลูกค้าแบงค์ท่านนี้นะครับแบงค์มีบริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านด้วยรถสไลด์ให้เลยนะครับวันนี้แบงค์ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ